นามาสเต มาสมัครงานจากนายจ้า
โอ้โห คุณมาสมัครงานต้องเล่นขนาดนี้เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ จะมาสมัครงานทั้งทีก็ต้องแสดงตัวตนออกมาให้ชัดเจนสิคะ
โอ้โหเจ๋งสุดๆเลยครับผมเองก็มาสมัครงานเหมือนกันแต่ผมเห็นทีว่าผมคงต้องแพ้ให้คุณแน่เลย ผมเห็นว่าเขารับคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงซะด้วย
ไม่หรอกค่ะ คุณเองอ่ะก็บุคลิกภาพดี แถมการพูดจาก็ยังดีด้วย ไม่แน่นะคะ บริษัทนี้อ่ะเขาอาจจะรับเลือกคุณเข้าทำงานก็ได้
แหม คุณเองก็ชมเกินไปไม่ขนาดนั้นหรอกครับ เออยังไงเดี๋ยวคุณส่งเอกสารได้เลยนะครับเดี๋ยวผมไปนั่งรอตรงนู้นก่อน
ไม่หรอกค่ะ พอดีว่าฉันส่งมาก่อนหน้านี้แล้ว รบกวนพี่สาวคนสวย ช่วยเช็คเอกสารให้หน่อยนะจ๊ะ
แม่แม่แม่ได้เลยค่ะ
ไปค่ะ
ครับ
เทียนมีมี เทียนมีแต่ธูปไม่มี พอเทียนมีธูปมีไม่ขีดไม่มี แก มั่นใจดีนะ แต่ก็ ไม่ได้มีดีอะไรเลย กลวงยาสมอง แหกตาดูรอบๆสิ จีนจ๋าขนาดนี้ ดันแต่งอินเดียมา สมเพชส่วนแก กระจอกสิ้นดี มาสมัครงานบริษัทครีเอทีฟชื่อดัง แต่แต่งตัวธรรมดาแบบนี้ สามัญชน
เอ้า คุณเป็นใคร ทำไมอยู่ๆมาว่าพวกเราแบบนี้อ่ะ
ฉันก็มาสมัครงานเนี่ยแหละ แต่พอฉันดูพวกแก ฉันก็รู้เลยว่าตัวเองมีดีเยอะกว่ามาก ทำไม ไม่พอใจเหรอที่ฉันพูดความจริงอะ
เออ พวกคุณครับผมว่าเราดีกันไว้ดีกว่านะครับ ในสายงานแบบเนี้ย connection สำคัญมากนะครับเกิดอีกฝ่ายได้ดีเนี่ยเราจะได้ไปขอให้อีกฝั่งเขาช่วยไงครับ
ถูก คุณพูดถูกต้องมาก
ถูก ตลก ความคิดไร้สาระ ฉันน่ะไม่มีวันอยู่ต่ำกว่าใครหรอกย่ะ แกและแกต่างหากที่จะต้องมากราบอ้อนวอนขอร้องคุณตุ๊กตาคนนี้
มั่นใจจังเลยนะคุณ
ธรรมดา แล้วนี่ พนักงานต้อนรับหายไปไหนเนี่ย แย่จริงไม่ยอมมาอยู่ต้อนรับหน้างานแบบนี้เดี๋ยวได้เข้าทำงานก็ไล่ออกซะให้
เขาเอาเอกสารของคุณคนนี้ไปให้ผู้สัมภาษณ์ แล้วก็กำลังเช็คเอกสารที่ฉันเคยส่งไปก่อนหน้านี้ เขาทำงานของเขา คุณจะไล่เขาออกเลยหรือไง
เอออะไรขัดหูขัดตาฉันฉันก็ไล่ออกหมดนั่นแหละ ไหน ดูสิ ด้อยพัฒนา เรียบง่ายสุดๆแบบเนี้ยอย่ามาสมัครงานครีเอทีฟเลยไปหาสมัครอะไรที่มันไม่ต้องใช้หัวสมองดีกว่ามั้ง
นี่คุณ มันจะมากเกินไปแล้วนะครับ ดูถูกคนอื่นเนี่ยไม่พอยังมาทำลายข้าวของคนอื่นแบบนี้ใช้ได้ที่ไหนเนี่ย
ใช่ค่ะคุณ อย่างคุณเนี่ย ฉันบอกไว้เลยนะ ว่าไม่มีที่ไหนเขาอยากรับคุณเข้าทำงานหรอก ทัศนคติก็แย่ อ๋อ แล้วอีกอย่างที่เนี่ยเขารับคนมั่นใจ ไม่ได้รับคนมั่นหน้า
นี่แกกล้าว่าฉันเหรอ
เอ้า ก็กล้าสิคะทำไมหรอ ฉันก็กำลังว่าคุณอยู่นี่ไง แหมทำไม ที่ตัวเองว่าคนอื่นเขาได้ แล้วคนอื่นจะว่าตัวเองไม่ได้หรือไง
ผมเห็นด้วยนะครับแฟร์ๆสิครับคุณ
คุณนี่โตมายังไงเนี่ย มาสมัครงานทั้งทีก็มาเที่ยวไล่ดูถูกคนอื่นเขาเนี่ยนะ มีเพื่อนบ้างไหมคุณ
ฉันทนแกไม่ไหวแล้วนะ ขอตบให้เมคอัพหลุดสักหน่อยเถอะ
ก็มาสิ แล้วมาดูกันว่าเมคอัพของคุณหรือของฉันใครจะหนากว่ากัน และปากดีๆแบบเนี้ย เดี๋ยวฉันจะเพิ่มเมคอัพที่ปากให้ด้วย ก็มา
เฮ้ย
นี่อยู่เดี๋ยวนี้นะ นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย
ก็ยายคนนี้สิคะ มาหาเรื่องฉัน
มันต่างหากเหรอคะฉันก็แค่พูดความจริง
พอได้แล้วครับ จะสัมภาษณ์กันไหมครับงานเนี่ย หรือถ้าพวกคุณจะไม่สัมภาษณ์แล้วจะออกไปตีกันก็เชิญครับ งั้นเดี๋ยวผมจะขึ้นไปรอสัมภาษณ์ด้านบน แล้วผมจะเรียกตามคิวนะครับ
เดี๋ยวก่อนสิคะ แต่ฉันนัดเอาไว้10 โมง นี่มันก็10 โมงแล้ว มันต้องถึงคิวฉันก่อนสิ
พวกคุณสองคนว่าไงครับ
ให้เขาไปก่อนก็ได้ครับ คนแบบเนี้ยยังไงก็ไม่ได้งานหรอกครับ
ก็ได้ค่ะ ฉันก็ขี้เกียจจะเถียงกับคนพันนี้แล้วเหมือนกัน
ได้ครับ ผมให้เขาสัมภาษณ์ก่อนก็ได้
โอเคครับ งั้นคุณตามผมขึ้นไปข้างบนด้วยครับ
ดี หัดยอมให้มันง่ายหน่อย ไอ้พวกขี้ดิน
คุณน่ะขี้หมา
ไม่จบหรือไง
โอ้ยพอแล้วครับคุณ คุณรีบไปสัมภาษณ์เถอะครับ เดี๋ยวว่าพานไม่ได้สัมภาษณ์กันพอดีอ่ะ ไปนั่งเถอะครับ เฮ้ยคุณทำอะไรครับเนี่ย
ฉันก็กำลังขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ฉันนับถือให้ช่วยปัดเป่าสิ่งไม่ดีเมื่อกี้ออกไปไงคะ เรื่องที่เจอเมื่อกี้อ่ะมันจะทำให้จิตใจไม่ดีแล้วก็การงานไม่ดีด้วยค่ะ
อืมงั้นเหรอครับ เออคุณผมถามหน่อยสิ ถ้าเกิดสมมุติว่าผู้หญิงคนนั้นเกิดได้งานขึ้นมาจริงๆคุณว่าจะเป็นยังไงเหรอครับ
ล่มค่ะ บริษัทต้องล่มจมแน่ๆเลยค่ะ คุณลองคิดดูนะคะ ถ้าเกิดว่าต้องมาทำงานร่วมกับคนที่มีนิสัยแบบนั้น มาทำงานร่วมกับคนอย่างนั้นน่ะ รับรองเลยว่าพนักงานต้องหมดไฟ แล้วก็เอือมระอากันหมดแน่
จริงครับจริง
ขอเชิญคุณเชตาเข้ามาสัมภาษณ์ด้วยครับ
นี่ ฉันว่าแกกลับไปเหอะ จะมานั่งให้รกหูรกตาทำไม อยู่ไปก็สู้ฉันไม่ได้อยู่ดี
นี่ คุณเป็นหมอดูหรือยังไงครับ ถึงได้ล่วงรู้อนาคตมากขนาดนี้เนี่ย
นี่แกอย่ามากวนฉันให้มากนักนะ ฉันว่าฉันพูดจาดีๆกับแกแล้วนะ
ผมต่างหากนะครับที่พูดจาดีๆกับคุณก็คุณพูดเหมือนรู้อนาคตเลยผมไม่คิดว่าคุณเป็นหมอดูไง เฮ้ยคุณทำอะไรอีกครับเนี่ย
แกกวนฉันมากเกินไปละ ในเมื่อพูดไม่ฟัง งั้นแกก็ควรจะต้องโดนสั่งสอน แบบนี้
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยคุณทำอะไรครับเนี่ย เอกสารที่ผมต้องให้ผู้สัมภาษณ์เขาดูนะครับคุณ แล้วแบบนี้ผมจะเอาที่ไหนให้เขาดูอะ
ก็ไม่ต้องดู แกอย่ามากวนฉันเอง
ขอเชิญคุณสุพัชชาและคุณพลเอกที่ห้องสัมภาษณ์ด้วยครับ
เรียกมารวมทำไมเหรอคะคุณตี
ที่ผมเรียกพวกคุณขึ้นมาเนี่ย ก็เพราะว่าผมกำลังจะประกาศรายชื่อผู้ที่ได้รับการคัดเลือกครับ
อะไรกันคะ แต่ว่าเราเพิ่งจะสัมภาษณ์ไปแค่2 คนเองนะคะทำไมถึงจะประกาศผลแล้วล่ะ หรือว่าคุณเลือกได้แล้วว่าจะรับใครเข้าทำงาน โดยที่ไม่ต้องสัมภาษณ์ไอ้หมอนี่
ใช่ครับ แต่ผมจะไม่ประกาศเองหรอกนะครับ ผมจะให้เจ้าของบริษัทเขาประกาศด้วยตัวเอง
เจ้าของบริษัทงั้นเหรอคะ อย่าบอกนะว่า คุณคือ
นายคือเจ้าของบริษัทปลอมตัวมางั้นเหรอ
เอ้ยไม่ใช่ครับคุณ ผมแค่มาสมัครงานเฉยๆ ไม่ใช่เจ้าของบริษัทครับ
<laughs> เล่นไม่เลิกจริงๆเลยนะครับเนี่ย คุณฟาง
ถ้านายไม่ใช่ งานฉันคือเจ้าของบริษัทเอง
เอาละฮะ ในเมื่อท่านประธานเปิดตัวแล้ว งั้นผมขอตัวนะครับ
นี่มันเรื่องอะไรกัน ถ้าแกเป็นประธานแล้วแกจะมาสัมภาษณ์ทำไม
คุณนี่ใช่คนเดียวกันกับที่ว่าฉันสมองกลวงเมื่อกี้จริงเหรอ แต่ฉันว่าตอนเนี้ย คุณดูกลวงมากกว่าเยอะเลยล่ะ
นี่คุณฟางเล่นอะไรของคุณฟางครับ ทำไมถึงแต่งตัวเป็นแขกแบบนี้ล่ะครับ
เอ้า ฉันก็แค่อยากเล่นอะไรสนุกๆกับพนักงานใหม่ก็แค่เท่านั้นเอง แต่ มันกลับไม่สนุกเหมือนอย่างที่คิดนะสิ
ทำไมล่ะครับ
เมื่อกี้นายสัมภาษณ์กับคนที่ทะเลาะกับฉันไปใช่ไหม เขาเป็นยังไงบ้างล่ะ
เอาจริงๆเขาก็ค่อนข้างเก่งเลยล่ะครับ หัวก็ create ดีตรงกับคุณสมบัติที่เราต้องการ แต่มันติดอยู่อย่างหนึ่ง
นิสัยเสียใช่ไหมล่ะ
นั่นแหละครับ นิสัยเสีย ทั้งคำพูด ทั้งการกระทำ มันชวนให้หงุดหงิดอยู่ตลอดเวลาเลยครับ
เอาล่ะ ฉันว่าฉันเลือกได้แล้วแหละว่าจะจ้างใครเข้ามาทำงาน ฉันจะเป็นคนบอกพวกเขาเอง แต่ฉันขอเล่นอะไรอีกสักหน่อยก็แล้วกัน เรียกสองคนนั้นขึ้นมาได้เลยนะ
ครับ เออเรียกสองคนนั้นขึ้นมาที
เซอร์ไพรส์เป็นไงล่ะ เซอร์ไพรส์ไหมล่ะ
เซอร์ไพรส์บ้าอะไรนี่คุณเล่นอะไรของคุณ
แหมแหมแหม พอรู้ว่าฉันเป็นเจ้าของบริษัท ก็เรียกฉันว่าคุณทันทีเลยนะ
คือ ฉันขอโทษค่ะฉันไม่รู้ว่าคุณคือประธาน อีกอย่างในใบประกาศรับสมัครคุณก็บอกคุณต้องการคนที่มีความมั่นใจ จริงๆฉันไม่ใช่คนแบบนั้นเลยนะคะ ฉันก็แค่อยากเมคให้ตัวเองมีความมั่นใจเพื่อที่จะได้งานนะคะ
บ้านะ
คุณเข้าใจคำว่าความมั่นใจผิดไปหรือเปล่าคะ เพราะสิ่งที่คุณทำมันคือความมั่นหน้า แล้วไอ้นิสัยแบบนั้นที่คุณทำเนี่ย คุณมั่นใจมาจากไหนว่าคุณจะได้งานโดยการที่ทำกิริยาแบบนั้นน่ะ
ก็ ฉันไม่รู้นี่คะ ปกติฉันไปสมัครงานที่ไหนก็ไม่มีใครเขารับฉันเพราะว่าฉันไม่มีความมั่นใจ ฉันมาที่นี่ฉันก็เลยอยากจะเมคตัวเองสักหน่อย ถ้าคุณพูดแบบนี้ก็แปลว่า คุณคงไม่รับฉันแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ฉันรับคุณพลเอกหรือว่าคุณปอเข้ามาทำงานที่นี่ เพราะคุณปอเนี่ย เขาตรงสเปคกับบุคลากรที่ฉันอยากได้ อีกอย่างคุณปอเขาก็เป็นคนที่ไอเดียดีมีความคิดสร้างสรรค์ ภายนอกดูอ่อนโยนแต่ภายในแข็งแกร่ง
<laughs> จริงเหรอครับคุณจะรับผมเข้าทำงานจริงเหรอครับ แต่ผมยังไม่ได้สัมภาษณ์อะไรเลยนะครับ
ค่ะ แค่ฉันเห็นชื่อของคุณอ่ะ ฉันก็รู้แล้วล่ะค่ะ คุณอ่ะเป็นฟรีแลนซ์ที่ชอบคิดไอเดียต่างๆให้กับบริษัทยักษ์ใหญ่หลายๆที่ ฉันได้คุณเข้ามาร่วมงานนี่ฉันก็ยินดีมากเลยค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
งั้น ฉันไปก่อนนะคะ ฉันรู้แล้วว่าตัวเองผิดพลาดตรงไหน ฉันไม่น่ามีความคิดบ้าๆแบบนั้นเลย เฮ้อ ชวดงานอีกแล้วเรา
เดี๋ยวก่อน ฉันพอจะมีตำแหน่งว่างอยู่อีกตำแหน่งหนึ่ง คุณสนใจไหมล่ะ
อะไรนะคะ
ฉันเชื่อนะว่าจริงๆแล้วคุณก็ไม่ใช่คนเลวร้ายอะไร แต่ฉันก็งงตั้งแต่ที่คุณเข้ามาว่าคุณทำตัวแบบนั้นทำไม เพราะว่าก่อนหน้าเนี้ย ฉันเห็นว่าคุณเป็นยังไงไงล่ะ
เทียนมีมี เทียนมีแต่ธูปไม่มี พอเทียนมี
ขอโทษนะครับผมหิวมากเลยขอเงินหน่อยได้ไหมครับ
เมื่อกี้ คุณเห็นฉันหรือเปล่าคะ
เห็นสิครับคุณร้องเพราะมากเลยคุณฝึกไปแสดงโชว์เหรอครับ
เปล่าหรอกค่ะ พอดีว่าวันนี้ฉันต้องทำตัวเองให้เป็นอีกคนเพื่อที่จะไปสมัครงานนะคะ เออแป๊บนึงนะคะ อันนี้ค่ะ ฉันให้
ขอบคุณมากครับขอให้ได้งานนะ
เทียนมีมี เทียนมีแต่ธูปไม่มี พอเทียนมี ธูปมี
ว่ายังไง คุณยังอยากได้งานทำอยู่ไหม
อยากสิคะ อยากค่ะ
ดี งั้นฉันจะลงโทษคุณ และเพื่อเป็นการเสริมสร้างความมั่นใจให้คุณด้วย คุณต้องทำตามที่ฉันบอก แล้วคุณจะได้งานทำ
เออ ก็ได้ค่ะ
เอาเร็วสิคุณ เร็วๆ
เทียนมีมี เทียนมี แต่ทุกข์ไม่มี เทียนมีมี เทียนมีแต่ทุกข์ไม่มี
ทีมงาน ทะเล้นฟิล์ม ขอขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ